เอกสารการประชุม เฉพาะกิจร่วมกันระหว่างคณะกรรมการวิชาการตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพ.ศ. 2558 มีข้อเสนอในลักษณะที่ว่าให้ฉีดกับบุคลากรกลุ่มที่ 3 ซึ่งเป็นด่านหน้าจริง และมีคนคิดเห็นในคณะกรรมการชุดนั้นบอกว่าถ้าฉีดได้ทับหน้าในกลุ่ม 3 ก็แสดงว่าวัคซีนซิโนแวคที่เรามีเนี่ยมันไร้ผลจริงคุณอนุทินเนี่ย
อธิบายยาก
พูดความจริง
อ๋อจริงเหรอนี่เชื่อท่านเชื่อลองหนูเลยครั้งนี้
พูดความจริง ผมเชื่อเพราะบอกว่านี่คือข้อมูลในการประชุมจริง
เอ้า แล้วที่ ไอเนี้ยมันงงมากเลยเป็นที่มาว่าเป็นคนที่คิดเหล่านี้ เป็นหมอได้ไง
ล้วงลับวันนี้มาด้วยฉบับพิเศษ กับ2บก.ครับพี่โอกับพี่วีวันนี้ พี่วีมาพูดคุยรายการกันแบบ Exclusive ผ่านระบบซูมนะครับอยู่อีกที่หนึ่ง ส่วนผมยังประจำการอยู่ที่กองบรรณาธิการ
อืม
เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องลับ เรื่องลึกเรื่องหนึ่ง นั่นคือเอกสารการประชุม เฉพาะกิจร่วมกันระหว่างคณะกรรมการวิชาการตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพ.ศ. 2558 คณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคและคณะทำงานวิชาการบริหารและจัดการและการศึกษาการบริการ การให้บริการวัคซีนครับเขาประชุมกันวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ประชุมกันเสร็จปรากฏว่าเอกสารหลุดครับ และเป็นเอกสารหลุดที่ สถานไปทั้งกระทรวงสาธารณสุขและสถานไปทั้งคนทั้งประเทศเพราะเอกสารชุดนี้ เป็นเอกสารที่มีการหารือกันถึงการนำเข้าวัคซีนไฟเซอร์ และวัคซีนไฟเซอร์ที่มีการศึกษาพูดคุยกันในห้องประชุมนั้นมีการพูดถึงกันถึงเรื่องใหญ่ที่สุดที่ พูดกันก็คือคุณสมบัติของ ซิโนแวค ที่ปัจจุบันฉีดให้เป็นวัคซีนหลักเนี่ย มันมีปัญหาและถ้า boost ไอ้วัคซีนเข็มนี้เข้าไป เขาบอกว่าแสดงว่า จะมีการยอมรับว่าวัคซีนซีโนแวคเนี่ย ไม่มีผลในการป้องกันและจะทำให้แก้ตัวยากขึ้น โอ้ยระเบิดลงเลย พี่วีครับอยู่ในสายใช่ไหมอยู่ในระบบซูมนะ
ครับ
พี่วีถึงตอนนี้ชิโนแวคเนี่ยเข้ามาในบ้านเราเนี่ย
ครับครับ
กี่โดสละ
น่าจะ 9.5 ล้านโดส 9.5 ล้านโดสนะฮะถึงวันนี้
อ่า
น่าจะ 9.5 ล้านโดส
ครับ
จากแผนทั้งหมด 2 ปีเนี่ย 47 ล้านโดสปีนี้แผนก็คือ
อืม
19.5 ปีหน้าอีก28 ล้านโดสก็รวมแล้ว
ครับ
47 ล้านโดสมาเยอะจริงๆนะฮะเลยเป็นคำถามที่มีการดีเบตในที่ประชุมเมื่อวันที่ 30 อย่างที่พี่โอว่าเฮ้ย
อืม
สุดท้ายแล้วที่ก่อนหน้านี้ก็มีการถกเถียงกันแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย วัคซีนชิโนแวคเนี่ยมันมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน ทำไมเรายัง
ครับ
มีคำถามเยอะแยะหมดคนแบบ
อ่า
แพทย์หมอบุรุษพยาบาลใครแล้วแต่เนี่ยฉีด2เข็มแล้วยังติดยังอะไรเยอะแยะหมดเนี่ยตกลงมันมีคุณภาพไม่มีคุณภาพก็
อืม
ไม่มีใครฟันธงได้หรอกครับเพราะมันเป็นเรื่องของ เรื่องใหม่เรื่องวัคซีนฉุกเฉินวิชาการแพทย์แล้วแต่ใครจะอ้างอิง แต่เมื่อเห็นเอกสาร
ครับ
หลุดมาที่ประชุมซึ่งเป็นระดับหมอ และก็ต้องบอกว่ากลุ่มหมอพวกนี้คือเป็นคณะกรรมการฝ่ายวิชาการนะพี่โอนะฝ่ายวิชาการก็คือว่าตกผลึกยังไงฝ่ายบริหารระดับกระทรวงฝ่ายการเมืองต้องไปสรุปอีกทีซึ่งก็ใช่
อืม
แต่ถ้าตกผลึกมาจากฝ่ายวิชาการซึ่งระดับเป็นอาจารย์หมอเลยเนี่ย
ครับ
ย่อมที่จะบทสรุปไปทำนองนั้นนั้นเมื่อเอกสารข้อความนี้หลุดไป
เออ
ยิ่งไปตอกย้ำความเชื่อ ที่ฝังอยู่ในสังคมแล้วว่าชิโนแวคเนี่ยมันมีคุณภาพที่จะ ป้องกันวัคซีนได้มากน้อยแค่ไหนยิ่งแบบ ยิ่งใช่เลยเข้าใจไหมคือยิ่งใช่เลยคือสงสัยมาแล้วคือใช่เลยอ่ะ
อืม
แล้วยิ่งแบบ
ครับ
เดลต้ากำลังมา ซึ่งพี่โอก็ทราบแล้วว่า เดลต้าเนี่ยขนาดแอสตราเซเนกาเนี่ยยังเอาไม่อยู่นะครับ
อืม ครับ
ในอังกฤษยังติด 27,000 เลยโอเคแต่มันดีหน่อยคือพอเขาฉีดวัคซีน
อืม
50% ของประชากรแล้วเนี่ยคนติดเยอะก็จริงแต่ว่าอัตราการเสียชีวิตเนี่ยน้อยมากอันนี้ก็ดีนะครับฉีดขนาดแอสตราเซเนกาเนี่ย
ครับ
ดีพอควรแล้วนะยังเอาเดลต้าไม่อยู่เลยแล้วเราซึ่งตอนนี้ฉีดชิโนแวคไปเนี่ยในประเทศเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
อ่า ครับ
66% ของทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เรามี3ยี่ห้อนะครับก็คือชิโนแวค
สามยี่ห้อ อ่า
66%
ครับ
แอสตราเซเนกาก็อาจจะ
แอสตราเซเนกา
ที่เหลือนิดหน่อยแล้วก็ชิโนฟาร์มอีกไม่ถึง 1% นะครับ
ชิโนฟาร์มเพิ่งมา
เพราะ เพิ่งมา
อ่า
60,000 60,000 6ไม่ถึงแสนหลักแสนโดสนะฮะตอนนี้ฉีดอยู่
ครับ อ่า
แม้มาจะมี1 ล้านแล้วก็ตามแต่ว่าทยอยฉีดหลักแสนเองเพราะ
ครับ
ชิโนแวคก็ยังเป็นวัคซีนหลักต้องบอกไปนี้นะฮะจากดั้งเดิมที่ประกาศว่าเป็นวัคซีนรอง เป็นวัคซีนหลักเมื่อเป็นแบบนี้ทุกคนฉีดวัคซีนหลักก็คือชิโนแวค
อ่า
และมีการระบุจากอาจารย์หมอว่า คุณภาพไม่ดีจะพูดว่ายังไงแล้วแต่ถ้าฉีดอะไรแล้วแต่เนี่ยมันบอกความเชื่อแบบนั้น
อืม ครับ
บทสรุปทั้งหมดเลยเป็นเรื่องใหญ่เป็นดราม่าที่วันนี้ยังไม่จบนะครับ
มันเป็นเรื่องใหญ่อย่างนี้พี่วี
เลยเป็นเหตุผล ครับครับ
ถ้าดูรายชื่อผมย่อให้คนเห็นก่อนที่เราจะไปผลกระทบข้างเคียงที่รุนแรงมาก
ครับ
ดูรายชื่อคณะกรรมการวิชาการ ด้านบริหารจัดการและศึกษาการให้บริการวัคซีนนะ
ถูกต้อง
เอารายชื่อคณะกรรมการชุดนี้ก่อนนะ อธิบดีกรมการแพทย์เนี่ยเป็นประธาน ดูนะ
อืม
รองอธิบดีกรมการแพทย์ที่ได้รับมอบหมายเป็นรองประธาน
อืมฮึ
ศาสตราจารย์ยงผู้วรวรรณเป็นคณะทำงานพี่วี
อืมอันนี้รู้จักกันดี
คุณดูนะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์กำธรมาราธรรมเป็นคณะทำงาน
อืม
ศาสตราจารย์กุลกัญญาโชคไพบูลย์กิจเป็นคณะทำงานคุณดูนะ
อืมฮึครับ
รองศาสตราจารย์ทวี โชติพิทยสุนนท์
ครับ
เป็นคณะทำงาน คุณสุภมิตร ชุนหสุทธิรัตน์เป็นคณะทำงาน คุณปิยนิต ธรรมพรพิราช คุณอัธสิทธิ์ศรีสุบัติ ผู้แทนกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาที่เหลือเป็นผู้แทนนะ
อืม ครับ
ล้วนแล้วแต่ระดับปรมาจารย์นะพี่วี
อืม
คุณดูรายชื่อ
สุดยอดทั้งนั้นเลย
ปุ๊บทุกคนบอกอุ้ยตายแล้ว รายชื่อคณะทำงานนี่คือปรมาจารย์ชัดๆและปรมาจารย์ที่มาพูดคุยกันตรงเนี้ยเขามาพูดคุยกันถึงหัวข้อที่บอกว่า ตกลงเนี่ย ไฟเซอร์ที่จะมา ในบ้านเราเนี่ยควรจะฉีดให้กับคนกลุ่มไหน
อืม
และควรที่จะโฟกัสไปในพื้นที่ใด
ครับ
และผลข้างเคียงของกรณีเนี้ย มันจะเกิดขึ้นอย่างไร
อืม
ฉีดให้เด็กอายุ 12 13 14 15 16 17 18 ฉีดให้คนแก่กับ7โรค นะครับฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์ และก็บูธบางกลุ่มไอ้ปัญหาตรงนี้แหละพี่วี
ครับ
ถ้าคนในห้องนี้ระดับปรมาจารย์เขาบอกกันบอกว่า ถ้าเอามาฉีดให้กับคนกลุ่ม3ในตอนนี้ แสดงว่า เรายอมรับว่าซีโนแวคไม่มีผลในการป้องกันแล้วจะแก้ตัวยากขึ้นเนี่ย
กลุ่ม 3 คือกลุ่
มันหมายความว่ายังไงล่ะ
ม3ก็คือกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆพวกด่านหน้าต่างๆใช่ไหมฮะเพราะตอนนี้สิ่งที่คน หรือว่าที่ประชุมเขาสรุปแบบนั้นเนื่องจากว่าเขามองว่าตอนนี้ บุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นด่านหน้าในกลุ่ม3เนี่ย เริ่มที่จะติดโควิดเยอะขึ้นเรื่อยๆไง เห็นการติดโควิดเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
นี่พี่วีดูนะ เขาไม่พูดกันแต่ผมจะพูดให้ โรงพยาบาลในส่วนของกทมที่ปัจจุบัน กำลังถูกกำหนดเป็นแนวนโยบาย
อืม
นี่แบบลึกเลยนะ
ครับ
ข้อมูลเชิงลึกที่ถูกกำหนดให้เป็นนโยบาย
ครับ
ถ้าภายในสัปดาห์นี้ปริมาณคนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด ยังเพิ่มจำนวนสูงระดับ 6,000 7,000 8,000 ไปเรื่อยๆโรงพยาบาลแห่งนี้
ครับอือฮึ
จะเปลี่ยนสภาพตัวเองมาเป็นโรงพยาบาลที่รับรักษาโควิดแบบ 100%
หมายถึงอะไรพี่โอ
โรงพยาบาลในกทมแห่งหนึ่ง อยู่ฝั่งธนบุรี
ครับ
อย่าให้ผมบอกชื่อ
ครับ
ปัจจุบันบุคลากรทางการแพทย์ที่ฉีดพี่วี
อือฮึ
ชิโนแวคไปเนี่ยนะ วันศุกร์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้ว8 คน
ติดหมดเลย
ติดโควิดทั้งที่ฉีดเข็ม2แล้ว
อ่า
สัปดาห์นี้ ผมทราบข่าวมาว่า2 คน วันละคนวันละคนก็ติด
ติด
ไวรัสโควิดอีก เขาถึงเรียกร้องให้ฉีดวัคซีนให้บุคลากรกลุ่มที่3นี่เร็วขึ้นเป็น 3 เข็มไง
ครับ คือเข็ม คือฉีดเข็ม3ได้เลย เลยตอนนี้เป็นที่ลดลงต้องบอกนี้ก่อนนะครับไฟเซอร์ล็อตนี้คือล็อต 1.5 ล้านโดสนะครับ ที่เขาถกเถียงเขาคุยกันก่อนคือเรามีไฟเซอร์อยู่2ล็อตใหญ่นะฮะล็อตนี้คือล็อต
ครับ
1.5 ล้านโดสก็คือที่ทางสหรัฐทางคุณไบเดนเนี่ย
อืม
บริจาคมา โดยดีลผ่านกระทรวงต่างประเทศซึ่งจะเข้าน่าจะเข้ามาก่อนนะครับ
ครับ อืม
เสร็จแล้วมันมีอยู่ อีกชุดใหญ่ซึ่งจะเข้าครม.พรุ่งนี้20 ล้านโดส
คือ
20 ล้านโดสเข้าครม.พรุ่งนี้ เข้าครม.พรุ่งนี้ก็คือเรื่องของอนุมัติครม.ในการจัดซื้อ 1.5 ล้านโดสที่เราได้มาฟรีพอได้มาฟรีปั๊บเนี่ยมันมาก่อนเนี่ยเลยเป็นที่ถกเถียงเมื่อวันที่30ว่าจะฉีดใครก่อนมีแค่นี้
ครับ ว่าจะฉีดให้ใครก่อน
นะแน่นอน อาจจะมีเงื่อนไขซึ่งตอนนี้ทางสถานทูตยังไม่บอกไอ้นี้ กระทรวงต่างประเทศต้องคนบอกเงื่อนไขนะครับพี่โอว่า
ครับ
1.5 ล้านโดสซึ่งเป็นบริจาคเนี่ยเขา
จะ
ทางอเมริกาทางสหรัฐเนี่ยเขามีเงื่อนไขอะไรบ้างแน่นอน
อืม
คาดว่าจะมีเงื่อนไขว่าขอให้ฉีดให้กับพลเมืองอเมริกันในไทยด้วยเช่นกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่ามีกี่คนที่เหลือ
ครับ ก็จัดการไป
ที่ฟังดูก็คือแบบนี้น่าจะเป็นแบบนี้นะ
ครับ
แบบนี้เสร็จแล้วแต่มีเงื่อนไขเดียวว่าห้ามเอาไปขายต่อนะ น่าจะมีเงื่อนไขนี้เพราะฉะนั้นเมื่อห้ามไปขายต่อฉีดให้กับพลเมืองสหรัฐแล้วที่เหลือเป็นล้านล้านโดสเนี่ย คุณจะไปฉีดให้ใครเลยเป็นที่มาของการประชุม30แต่มันมีอีกล็อตหนึ่งคือล็อต20
ครับ
ล้านโดสไอเนี้
อืม
ยเป็นของฟรีไม่ใช่ฉีดให้ประชาชนคนไทยฟรีแต่ต้องใช้งบประมาณเนี่ยในการจัดซื้อมาซึ่ง
เป็นของ แต่ ซื้อมา
เวลาทุกครั้งเวลาต้องใช้งบประมาณเนี่ยมันต้องเข้าครม.และพรุ่งนี้20
ครับ
ล้านโดสเนี่ยจะเข้าครม.นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังดีเบตถกเถียงวันนี้ว่า ไฟเซอร์ซึ่งเป็นวัคซีนที่คิดว่าเอาไอเดลต้าอยู่เนี่ยเดลต้าตอนนี้มายึดกทมไป
อืม
70% แล้วเนี่ย
ครับ
จะฉีดได้ไกลก่อนไอ้1.5 ล้านโดสเนี่ยเป็นที่มาทั้งหมด
นี่แหละที่เขาเถียงกันเขาเสนอข้อพิจารณาไว้ทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ
ผมรวบมาทั้งหมดประมาณ 6-7 ข้อ
กี่ข้อพี่โอ ครับ
6-7 ข้อ1นะเขาจะกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่จะฉีดวัคซีน1คือเน้นไปที่กลุ่มบุคคล 12-18 ปีดีไหม นะเพราะภูมิคุ้มกันของพวกนี้
อืม
ฉีดไฟเซอร์เข้าไปแล้วเข็มแรกเนี่ยมันจะดีมากๆ กลุ่มที่สองเขาเสนอบอกว่า ควรที่จะขยายกลุ่มเป้าหมายไปยังกลุ่มเสี่ยงที่ไม่ได้รับวัคซีน คือกลุ่มคนผู้สูงอายุ
อืม
เรื้อรัง ผู้ตั้งครรภ์ นะครับ
ครับ
ต่อมาเขาบอกว่าควรที่จะโฟกัสไปที่คนด่านหน้า
อืม
เพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน นะครับในเข็ม3ไงพี่วีตรงนี้ที่เป็นปัญหานึกออกไหม
ครับครับ
และสามารถปรับรูปแบบในการให้บริการให้ยืดหยุ่นกว่าเดิมมากขึ้น แล้วต่อมาเขาบอกว่า
อืม
นะ เราควรมอบหมายให้กรมควบคุมโรคเนี่ยร่วมกับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไปจัดทำแนวทางการฉีดวัคซีนเนี่ย ให้บรรลุเป้าหมาย กับกลุ่มเป้าหมายที่เราจะกำหนดร่วมกัน
ครับ
นี่คือปัญหาว่า จะฉีดให้กับคนกลุ่มไหนแล้วมีข้อเล็ดลอดออกไปบอกว่าเฮ้ยฉีดให้คนกลุ่ม3ก็แสดงว่าเราล้มเหลวสิ
ไอเนี้ยมันงงมากเลยเป็นที่มาว่าเป็นคนที่คิดเหล่านี้
อืม
เป็นหมอได้ไงแค่นั้นเองนะจริงๆทั้งหมดเนี่ย <laughs> เลยเป็นดราม่าใหญ่แล้วก็ถกเถียงใหญ่นะแล้วก็ปัญหาตอนนี้คือพี่โอที่หนักกว่านั้นเองคือ
เออ
อธิบดีกรมควบคุมโรคกับรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขและเป็นรองนายกเนี่ย พูดกันคนละทาง
อ่า
เหมือนได้รับข้อมูลคนละแบบ ท่านรองอนุทินบอกท่านรองอนุทินนะ
นี่ อธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยหมอโอภาสใช่ไหม
ใช่
หมอโอภาสบอกว่าข้อมูลที่เผยแพร่วันนั้นเนี่ย นะครับ มันเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นทางการใช่ไหม หรือว่าเป็นข้อมูลที่ผิด
ไม่พูดว่าไม่เป็นความจริงเป็นของปลอมเอาเป็นว่าเป็นของปลอม
อ๋อ เฮ้ย
ขณะที่ท่านรองอนุทินบอกว่าของจริง
เออ
คือ ทางจะเรียกของปลอมเอาลองฟัง บริบทหรือว่าทุกคำแล้วกันว่า เขาบอกว่าไอ้นั้นไม่ใช่ของจริงนะครับ
อืม
เพราะมีการถกเถียงยังไม่ข้อสรุปอันนี้คืออธิบดีกรมควบคุมโรคบอกเป็นความคิดเห็นของคนใดคนหนึ่งยังไม่ใช่ข้อสรุปจึงเป็นของปลอมแล้วก็คนอาจจะบันทึกเป็นการบันทึกส่วนตัวหรือเปล่า
ครับ อืม อืม ครับ
ฟังไปฟังนะขณะที่ท่านรองอนุทินบอกว่าเป็นของจริงแต่บทสรุปของคณะกรรมการมันเป็นบทสรุปของคณะกรรมการวิชาการ
อ่า
ส่วนหลังจากนี้จะเข้าไปที่อธิบดี อาจจะเป็นอธิบดีปลัดกระทรวงและมาถึงรัฐมนตรีสาธารณสุขค่อยมาเคาะในเชิงบริหารอีกทีว่าจะเอาตามคณะกรรมการวิชาการหรือไม่เพราะฉะนั้น
อ่า ครับ อืม
พูดคนละอย่างเอาแค่นี้ก่อน อีกท่านหนึ่งอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าไม่ใช่ของจริง รองนายกบอกของจริงแต่มันมีหลายขั้นตอนของจริงแต่ไม่ใช่ว่าเราต้องเอาตามนั้น
ครับ อ่า
พี่โอแล้วผู้ชมฟังแล้วจะเชื่อใครผมเลยงงเขาอยู่กระทรวงเดียวกันเนี่ยผมงงมากเลยเรื่องนี้
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมรู้เพียงอย่างเดียวนะผมรู้เพียงอย่างเดียวว่า
<laughs> ผมไม่รู้ <laughs> ครับ
การประชุมชุดนี้ในการหารือกัน3คณะอนุกรรมการเนี่ยเป็นจริง
จริงไงจริงก็มีรูปอยู่มีรูปอยู่
พูดคุยกันถึงเรื่องไฟเซอร์ในการฉีดวัคซีนชุดนี้
ครับ
1.5 ล้านโดสจริง
อือฮึ
นะต่อมามีข้อเสนอในลักษณะที่ว่าให้ฉีดกับบุคลากรกลุ่มที่ 3 ซึ่งเป็นด่านหน้าจริง และมีคนคิดเห็นในคณะกรรมการชุดนั้นบอกว่าถ้าฉีดได้ทับหน้าในกลุ่ม 3 ก็แสดงว่าวัคซีนซิโนแวคที่เรามีเนี่ยมันไร้ผลจริง คุณอนุทินเนี่ยพูดความจริง
อธิบายยาก อ๋อจริงเหรอนี่เชื่อ
พูดความจริง
ท่านเชื่อรองหนูเลยครั้งนี้
ผมเชื่อเพราะบอกว่านี่คือข้อมูลในการประชุมจริงแต่การตัดสินใจเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เอา แล้วที่ เออ
แต่อธิบดีบอกว่ามันไม่ใช่ของจริงเป็นเอกสารหลุดที่ short note จากใครก็ไม่รู้เป็นความเห็นของคนคนเดียวไม่น่าจะใช่
เออ โอ้โห
ประเด็นมันอยู่ที่ประเด็นเดียวพี่วีตกลงไฟเซอร์เนี่ย
ประเด็นมันอยู่
มันจะเข้ามาแทนที่
เอาประเด็นนี้ก่อนพี่โอ เอาประเด็นนี้ก่อนประเด็นก่อนที่ประเด็นที่อะไรเนี่ยเอาประเด็นว่าท่านรองหนูไปคุยอธิบดีกรมคุมโรคให้ตกก่อนแล้วมาบอกรองหนูมาบอกกับสาธารณชนบอกกับพับลิกว่าจริงๆมันคืออะไร
เออ
คือไม่ใช่ปล่อยให้ลูกน้องพูดแล้วก็หัวหน้าพูดแบบนี้แล้วก็
เออ
สังคมยังตั้งคำถามไม่ได้เอาตรงนี้ให้ตกผลึกก่อนว่ามันใช่ไม่ใช่ถ้ามันใช่ก็เอาแบบที่รองหนูพูดก็ได้ว่ามันเป็นความคิดเห็นของคณะวิชาการ
เออ
เป็นหมอคนหนึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะพูดส่วนจะดีไม่ดีก็ด่ากันไปโอเค
อืม
เอาตรงนี้ก่อน
แต่ไปทำความเข้าใจกันก่อนนะ
ทำความเข้าใจแล้วบอกก่อนว่าเฮ้ย ได้รับข้อมูลอะไรผิดพลาดหรอเอาตรงนี้ก่อน
อ่า
นะ
อ่า
ส่วนจะมาแทนอะไรอย่างพี่ว่าเนี่ยค่อยมา step หนึ่งเพราะต้องเข้าใจที่คนแบบนี้เพราะท่านรองหนูเองเนี่ยเวลาพูดเรื่องอะไรเนี่ยพูดวันหนึ่งกับอีกวันหนึ่งมันต่างด้วยไงเลย
เออ อืม
มันเป็นเหตุผลเนี่ยคนจะเชื่อไม่เชื่อ
อืม
ถ้าพี่โอบอกครั้งนี้รองหนูน่าจะถูกเนี่ย ก็ลองก็ต้องไปคุยรู้เรื่องก่อนนะเพราะผมไม่ได้ใช่คนเชื่อง่ายๆนะ
ผมว่า <laughs> ประเด็นตอนนี้ก็คือว่ามันมีสองซ้อนทับซ้อนอยู่นะหนึ่ง
ครับ
มีการพูดคุยเรื่องนี้กันจริงในที่ประชุมไหม
ไอ้นั้นจริงไอ้นั้นจริงไอ้นั้นจบ
โอเค
เรื่องนี้จบ
ลองหนูบอกว่าจริง
ท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็บอกกันคุยจบแล้วเรื่องนี้จบประเด็นนี้จบ
คุณอนุทินบอกว่าจริง อธิบดีควบคุมโรคบอกว่าคุยแต่เป็นความเห็นแต่เอกสารไม่ใช่ของจริง ถูกไหม
ถูก
คุณอนุทินบอกเอกสารจริง นี่ไอตัวหนึ่งตัวต่อมาที่เราต้องสืบค้นความจริงและเราจะสืบค้นต่อไปพี่วี
ครับ
เราต้องไปล้วงลึกให้ได้ว่าตกลงที่เขาพูดคุยกันบอกว่าไอซีโนแวคที่ฉีดอยู่เนี่ย พี่วีบอกว่าตอนนี้9ล้านกว่าโดส
9.5 ครับน่าจะมาถึงเมืองไทย 9.5 ล้านโดสแล้วครับ
9.5 และจะเข้ามาในเมืองไทยท่วมหัวอีกเท่าไหร่เป็น40กว่าล้าน
19.5 ล้านโดสภายในปีนี้
เป็น 19.5 ล้านโดส
และปีหน้าอีก28 ล้านโดส
ตกลงฉีดไปแล้วเนี่ยมันมีผลป้องกันไหม
ราคา มันก็ถ้าฟังที่เขาสรุปในกรรมการพี่โอก็น่าจะรู้นะ <laughs>
เลือก
ไม่นั้นก็จะพูดคือเรื่องนี้นะ
อืม
จริงๆวันที่30หรือวันนี้จะไม่เกิดอะไรเลยนะ
ใช่
แผนทั้งหมดที่เขาวางไว้แต่ต้นก่อนตั้งแต่เดือนกุมภาเริ่มแผน ของสถาบันวัคซีนแห่งชาติคุณหมอนครหรือว่าใครแล้วแต่คณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติพูดเนี่ย
อ่าอ่า
ถ้าไม่ผิดแผนอะไรเนี่ยมันจบหมดทุกอย่าง
อ่า
อันแรกเลยฉีดบุคลากรทางแพทย์ด่านหน้าก่อนวัคซีนที่ดีที่สุดฉีดไปก่อนเลยอะไรนะ
ครับ
อะไรมาก่อนฉีดก่อนแอสตราเซเนกาเนี่ยเหมาะกับ
อืม
ผู้สูงอายุเกิน60กับ บุคคลที่7โรคเรื้อรังเพราะเขาไป
อืม
ดูคุณสมบัติแล้วมันเหมาะนะครับ
ครับ
มันไล่ตามนั้น ไฟเซอร์ตอนนั้นสรุปกัน
อืม
ไฟเซอร์มีการวิจัยของต่างประเทศอเมริกาบอกว่าเหมาะสำหรับเด็กอายุ 12 ถึง 18 และ
ครับ
คนท้อง
อ่าอ่า
นะ โมเดอร์นาเป็นวัคซีนทางเลือกถ้าจะเอามาก็ต้องเป็นการจ่ายเป็นเรื่องไปสปุกนิกก็ว่านไปนะรวมถึง
อืม
JJ อะไรก็ว่านไป ทุกอย่างมันตามกันลองแบบนั้นหมด แอสตราเซเนกา61 ล้านโดส6 ล้านโดสกรกฎาคม10 ล้านโดส สิงหา10 ล้านโดสไปเรื่อยๆจนถึงธันวา5 ล้านโดสเท่ากับ66 ล้านโดสฉีดให้กับคนแก่และ
ครับ
คนป่วยจากโรคจบครับ
อืม
ตามแผนนี้จบไม่ต้องมาดีเบตเลยว่าไอ้นี้จะฉีดให้ใครก่อนจะคนป่วยแล้วเนี่ยจบ
อืม อืมอืม
ไฟเซอร์มาเมื่อไหร่ฉีดให้เด็ก12กับ18ถึง17นะ
อืม
ก็จบไหมจบไม่ต้องถกเถียงคนท้องจบ
จบ
นะ
จบ
หมอเนี่ย ไอตัวชิโนแวคอะไรมาก่อนนั้นฉีดไป มันมาสะดุดตรงที่ให้หมอตามครรลองแล้วเนี่ย
อืม
วัคซีนที่ฉีดให้หมอเนี่ยไม่มีคุณภาพและถูกตั้งคำถามกับวัคซีนชิโนแวค
นี่ นี่แหละถึงบอกว่ามันไม่จบตรงนี้ไง
มันตรงนั้นเองมันตรงนี้เอง เลยแผนมัน run หมดก็เอาไอ้นี่มาฉีดไอ้นี้เอาไอ้นู่นมาสลับไอ้นี้เหมือนคนเล่นอะไรเขาเรียกไอ้สามถ้วยสามใบอะยกไปยกมาจนไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอมฮะ
เออ อ่า
ทำนองนี้
<laughs> เออ
คือถ้ามัน
นี่
ตัวแรกมีคุณภาพนะให้หมอแล้วก็มีประสิทธิภาพนะก็จบแล้วไงใช่ไหมแล้วก็ไล่ตามแล้วก็เข็ม3มาเมื่อไหร่ก็แบบนี้
ถูก ถูก ก็
ตอนนี้ยิ่งอนาถไม่กว่านั้นอีกอนาถไม่กว่านี้หมอธีรวัฒน์ก็พูดใครหลายคนพูดว่าตอนนี้ไม่รอแล้วไม่ต้องคุณดีเบตไปหมอตอนนี้ก็เข้าไปจองโมเดอร์นาผ่านของเอกชนกันแล้ว
อืม
คือไม่รู้ยังไง
นี่นะสิ
ก็ไปจองเองแล้วจองเอง
สรุป มันบอกเราบอกว่าเพราะความไม่ชัด เพราะความที่ไม่พูดความจริงกับสังคม คนเลยแตกตื่นเรื่องนี้แล้วตอนนี้พี่วีดูนะคนไปจองโมเดอร์นากันเท่าไหร่
โอ้ 9.5 ล้านโดสต้องบอกว่าปรากฏการณ์ที่แบบภายใน1
ถ้า
ชั่วโมงและเต็มและปิดแล้วก็คอมพิวเตอร์หรือว่าระบบ website ของแต่ละโรงพยาบาลแฮงเนี่ยมันบอกอะไรครับ
ระบบการจองเนี่ยล้ม อ่า
มันบอกว่าความต้องการล้นเหลือถ้าปล่อยแบบฟรี
ถูก
แบบเหมือนลงทะเบียนคนละครึ่งนะ
อืม
ผมว่าเกินทะลักทลายเพียงแต่ว่าระบบเขาแต่โรงพยาบาลเขาคิดไปแค่นั้นเช่นบางโรงพยาบาลบอกขอ1 ล้านโรงพยาบาลนี้ 500,000เขาปิดแค่นั้นเองแต่ถ้าแบบเปิดโฟลแบบเหมือนคนละครึ่ง 31
ครับ อืม เปิดกว้างเนี่ยรับรองเลยล้นทะลัก
โอ้ ผมว่าเกิน9 ล้านคือ9 ล้านคือตัวเลขที่เขาแต่ละโรงพยาบาลเขายื่นมาตอนนี้9
มัน
ล้านจุด5 เนี่ย
อืม
9.5 เนี่ยแต่ถ้าเปิดอะไรแบบนี้เพราะอะไรอะเพราะคนไม่มั่นใจกับวัคซีน1วัคซีนที่มีเยอะ
ครับ ถูก
2กระบวนการฉีดล่าช้า
อืม
3หมานตะไคร้ใกล้ๆตัวเข้ามาแล้วก็คือเดลต้า
ครับ
มันเป็น3แรงเนี้ยมันเป็นแรงกดดันยังไงแล้วแต่เนี่ยตัง 1,500 บาท 1,600 บาทไม่มีไม่อะไรเขาต้องหามาก่อนแล้วจองไว้ก่อน
อืม ครับ
ยอมจ่ายไว้ก่อนเพราะมัน
อืม
ทำอย่างอื่นมันมากกว่านี้อะไรเนี่ยเลยเป็นแบบความต้องการทะลักทลายหมอตามโรงพยาบาลเองโอเคอะไรแล้วแต่ตามโรงพยาบาลเขาย่อมที่จะให้ผมเชื่อว่าแต่ละโรงพยาบาลเนี่ย ผมเชื่อแบบนี้เลยนะแต่โรงพยาบาลเนี่ยนอกจากให้ประชาชนตัวอื่นจองแล้วเนี่ยเขาจัดสรรให้
ครับ
บุคลากรทางการแพทย์ของเขาก่อน
ก่อนคนอื่นถูกต้อง
เขาต้อง หลักการคือเหมือนที่โอเนี่ยทำอะไรบริษัทหรือว่าทำโรงพยาบาลแพทย์เนี่ย พอเราได้สิทธิ์มาเนี่ย จะให้คนอื่นทั้งหมดเหรอต้องการให้ลูกน้องตัวเองไหม
ให้บุคลากรของผมก่อน
ถูกต้องถูกต้องเพราะคือเพราะไม่รู้ว่าไอ้ไฟเซอร์ที่นางตกเถียงอยู่จะได้ไม่ได้แต่ใครข้างหน้าเนี่ยก็มีแล้วแล้วก็คนเหล่านี้เนี่ยเขาต้องปฏิบัติงานทั้งวันถ้าเกิดว่าลูกน้องหมอในโรงพยาบาลของเอกชนนั้นๆติดเชื้อขึ้นมาโอ้ยมันจบเลยนะรันไม่ได้เนี่ยแบบไปหมดเลยนะมันด่านหน้านี้สำคัญเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าใน
อืม ครับ อืม
9.5 ล้านโดสเนี่ยมีบุคลากรทางแพทย์เนี่ย แฝงฝังอยู่พอสมควรเหมือนกันซึ่งเรื่องดีนะครับคือต้องดิ้นรนทุกคนต้องดิ้นรนแล้วก็จัดสรรให้ตัวเองแบบนี้ก่อนเพราะถ้าลอยไฟเซอร์เขายังเถียงกันไม่จบเลยลำบาก
อืม ความไม่ชัด จากการให้ข้อมูล ในเรื่องประสิทธิภาพของ ซิโนแวค ความไม่ชัด ในเรื่องข้อมูลข่าวสาร จากประสิทธิภาพและกระบวนการจัดการวัคซีนของไฟเซอร์ ถ้ารัฐบาล ยังไม่เปิดเผยความจริงให้ประชาชนรู้ความเสื่อมศรัทธาจะถาโถมไปใส่รัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขครับ นี่คือ ล้วงลับฉบับ2 บก.ครับ